มาลวค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสําหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะและงวดนี้ค่ะขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะทางช่องได้เลขเด็ดหวยรัฐบาลค่ะงวดวันที่16สิงหาคม2564นะคะเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเลขเด็ดหวยรัฐบาลงวดนี้ค่ะจะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะเลขเด็ดตัวแรกนะคะเป็นเลข3ตัวค่ะเน้นเน้นชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะ ด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้นะคะไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ ยังคงเป็นเลข3ตัวเหมือนเดิมนะคะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะและยังคงเป็นเลขนี้นะคะตามด้วยตัวนี้เลยค่ะเลข3ตัวนะคะดูกันไปเรื่อยๆดูให้จบเลยค่ะ เตรียมกระดาษจดได้เลยนะคะหวยมีไม่เยอะค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะเป็นเลข3ตัวสุดท้ายแล้วนะคะต่อไปค่ะจะเป็นเลข2ตัวแล้วค่ะไปดูเลข2ตัวกันต่อเลยค่ะเลข2ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะชัดๆค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะไปกันต่อนะคะตัวต่อไปเลยค่ะหวยใกล้หมดแล้วนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆดูให้จบเลยค่ะตัวแรกค่ะชัดๆค่ะเลข2ตัวนะคะตามด้วยตัวนี้ค่ะ เลข2ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดหวยรัฐบาลงวดนี้ค่ะงวดวันที่16สิงหาคม2564นะคะกับ2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี่นะคะตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็นสตัวสุดท้ายแล้วนะคะเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะและอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสําหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ